สวัสดีครับผมเจอแก้นเจอครับผมวิดีโอนี้อยู่ผมเจอนะครับวิดีโอนี้ก็ จะมาพาไปล่าไอ้นี่ พาไปล่าไอ้แผงคอกิ้งก่าอันนี้นะครับเนี่ยแผงคอด้านหลังของสัตว์ประหลาดประเภทตุ๊กแกที่ใส่อยู่ในทะเลทรายนะครับ อ่าไอ้แผงคอเนี้ยมันเป็นขยะที่ขายได้แพงที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้นะไอ้แผงคอกิ้งก่านี้นะครับเขารับอันละพันสองเลยนั่นเองนะ เออไอแผงคอกิ้งก่านะครับ อ่ะเขารับเขารับแพงมากเลยนั่นเอง พันสองเลยนี่ครับมีพันห้าสิบด้วยนี่ครับ อันนี้ก็พันสองอีกนะ รับแพงมากเลยนะครับก็จะพาไปล่ากันนั่นเอง อ่าอย่างแรกนะครับก็ เรารู้ราคาแล้วใช่ไหมละพันสองแพงสุดแล้วนะครับ เห็ดพิษยังราคาแค่สามร้อยสี่สิบนะครับสเต็มยังราคาแค่เจ็ดร้อยนะครับ แต่แผงคอกิ้งก่าละพันสองเลยทีเดียวอย่างแรกก็ต้องไปจูโน่ก่อนครับ ไปพอนเทล่ากันนะ ว้าไปจูโน่นี่ครับ มันเป็นแมปลับนะครับที่แบบ อ่า คนคนเขา ไม่ค่อยรู้กันนะครับแต่ผมจะพาไป แต่ตอนนี้รู้ว่าหมดแล้วมั้งครับเพราะผมเคยอัดวิดีโอไปแล้วรอบหนึ่งด้วยเนอะที่พาไปแมปลับอันนี้นี่ครับ แต่ครั้งนี้จะพาไปอีกรอบหนึ่ง อย่างแรกไปจูโน่ก่อนนะครับ เมื่อมาถึงจูโน่แล้วก็เดินลงมาครับ ปึ๊บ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  อ่า แล้วก็วาร์ปลงมาหนึ่งแมปนะครับ ตอนนี้กลายเป็นขยะที่แพงที่สุดไปแล้วนั่นเองนะสำหรับแผงคอกิ้งก่านะครับ นี่ก็วาร์ปลงมาใน map นี้นี่ครับ map แพะนั่นแหละนี่ครับมันต้องผ่าน map แพะไป เมื่อลงมา map แพะแล้วไปซ้ายมือครับขวาไปซ้ายมือ ป๊าบ แล้วก็วาร์ปขึ้นไปนี่ครับไปวาร์ปขึ้นด้านบน โอเค warp ขึ้นด้านบนนี่ครับ ไปอยู่ใน map Demon พังกัดอะไรสักอย่างนะครับ อ่า เมื่อ warp แล้วกด warp เข้านี่มาแล้วนะครับใน map นี้นะครับ แล้วก็ warp ลงข้างล่าง ปึ๊บ ก็จะมาโผล่ใน map ลับ map นี้นั่นเองนะครับ อ่า map นี้ก็จะมีตัว Demon พังกัดนะครับ พังกุดหรือเปล่า ไม่ใช่พังกัดนะครับ พังกุดหรือเปล่า แล้วก็จะมีตัวกิ้งก่าเห็นไหมครับ มีตัวกิ้งก่าอันนี้นะครับ เวลามาตีก็ จะมีตกที่นี่ด้วยนี่ครับผงทอง แล้วก็ steal ก่อนนะครับ แล้วก็ตีมัน มีแผงคอกิ้งก่าก็จะตกลงมานะครับ steal นะครับ แล้วก็ตี steal ก็ได้แผงคอกิ้งก่ามานะครับ แล้วก็ตี อ่า ตีได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะ กิ้งก่ามีเยอะนะครับ ใน map นี้ไม่ต้องห่วงเลยว่ากิ้งก่ามันจะน้อยนะครับ กิ้งก่าโคตรเยอะเลยนั่นเองนะอันละพันสองเลยนะครับ รวย บอกเลยว่ารวยนะครับ มี Demon พังกัดเพื่อเอาขยะเล็กๆน้อยๆเองนะ รวยเลยนะครับ บอกเลยว่ารวยโคตรๆเลยนั่นเองนะ สำหรับ อุ๊ย อุ๊ย ผงทอง ไม่มีใครเก็บนะครับ เก็บเลย อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้ามันก็จะลองมาฟาร์มที่หนึ่งชั่วโมงดูนะครับว่าแบบจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะหนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่ก็มาดูกันนะครับผม อ่าวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนอะใน map นี้มีตัวกิ้งก่านะครับตัว driller แล้วก็มีตัว Demon พังพังกุดหรือเปล่า พันกุดหรือเปล่า <laughs> ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับอ่ะเออมีสองตัวนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเรามาล่าตัวกิ้งก่านั่นแหละนะครับผม ก็มีคนพอสมควรเลยนะครับใน map นี้ นะ มีคนพอสมควรเลยนะครับก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียวอ่ะก็ลองมาล่ากันดูเนอะน่าจะเป็น map ที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้นะ อ่าโอเคก็เจอวิดีโอหน้านะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วกดไลค์ย้ำๆเลยนะครับก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากทีเดียวเจอวิดีโอหน้านี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย